สวัสดีเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันในสภาพนี้อีกแล้ว <laughs> เจอกันในสภาพนี้อีกแล้วเนาะ ก็ที่อยู่ในสภาพนี้ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะฮะ ทำความสะอาดอะไรใบหน้าพร้อมทั้งร่างกายเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลา ต่อเติมนะฮะ ถึงเวลาต่อเติมในส่วนของ ความ ดูดีพูดง่ายๆเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คงจะเป็นเพิ่มความสวยงามให้กับ สรีระพร้อมทั้งหน้าตานั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันได้นะครับว่าเพื่อนๆนั้นอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาไม่มากไม่น้อยเนาะเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะ ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วว่าหรือว่าหน้าที่ ที่ต้องทำนั่นเองเนาะ ครับผมแต่ก่อนที่จะออกไปไหนมาไหนนะครับวันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ถ้าออกไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรกันหน้าตาเลยยังไงก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีความมั่นใจเลยนะฮะ ไม่มีความมั่นใจเลย ครับผมก็ ตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มก่อนที่จะเราจะแต่งหน้านะครับก็ต้องผ่านการบำรุงนั่นเองนะฮะ การบำรุงของผมนั้นก็จะมีตัวนี้นะฮะเป็นตัวน้ำตบที่มีส่วนผสมของทับทิมนั่นเองนะฮะน้ำตบ แต่ชื่อเรียกของภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้หรอกครับคือเอาเต็มๆนี่แหละภาษาไทยล้วนๆหรือไม่ก็ผสมภาษาลาวเข้าไปเนาะ <laughs> เป็นทับทิมนั่นเองนะฮะ เป็นสารสกัดที่มาจากทับทิมนะฮะที่จะสามารถช่วย บำรุง และฟื้นฟู สภาพผิวของเรานั้นให้มีความนุ่มชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่า เป็น ครีมบำรุงผิวที่ ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วการันตีได้นะครับคุณจะรู้สึกดีตั้งแต่ สามวันแรกที่คุณใช้นั่นเองนะครับคุณจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง อันนี้เรามั่นใจครับในผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในมือนั่นเองนะครับ ผลิตของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ได้มาจากผลิตภัณฑ์ไก่กามาจากไหนนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานั้นถูกผลิตมาจาก เอส แอล ซี Interlab นั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งแล้ววันนี้ทำไมถึงได้ เอส แอล ซี Interlab นะฮะเพราะเราเป็นเจ้าของโรงงานด้วยตัวของเราเองนั่นเองนะครับ ของเราอยู่ในเครือนะฮะมีอยู่หลายหลายบริษัทนะฮะ มีทั้ง Hair Clinic มี เอส แอล ซี Clinic แล้วก็มี เอส แอล ซี Group เอส แอล ซี Group นะฮะแล้วก็ยังมีไม่พอนะครับก็ยังมีคลินิก ที่ใช้ปลูกผมหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศัลยกรรมก็ตามแต่นะครับแล้วทีนี้ เอส แอล ซี Group ของเรานั้น คือโรงงานที่ผลิตสินค้าพวกนี้ ให้กับ แบรนด์ที่ผมพูดไป ในข้างต้นที่ผ่านมานี้ก็คือในแบรนด์ของ เอส แอล ซี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เพราะเราถึงเชื่อมั่นใน ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นว่า ดีขนาดไหนและดียังไงนั่นเองนะครับ เพราะเราคือชั้นนำ ของโลก <laughs> ประมาณนั้นก็ว่าได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราได้พบและสัมผัสด้วยตัวของเราเองนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งก็การันตีด้วยการใช้ของ หลายๆคนที่ผ่านแบรนด์ดังๆมา เขาก็การันตีว่า ไม่มีอันไหนที่จะสามารถเทียบเท่าอันนี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนเรื่องของราคาหรือว่าโปรโมชั่นนั้นสามารถ ติดต่อมาได้นะครับ หลังไมค์สามารถพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ คุณอยากจะลองกินลองใช้ กินใช้ยังไงถึงจะได้ราคาถูกที่สุดและของดีที่สุด ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมโสภาขึมทองจันทร์ยินดี ให้คำปรึกษากับทุกท่านนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับของเวลเรานะฮะ เกี่ยวกับของเวลเรา ผมยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนั่นเองนะครับ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การบำรุงหรือการดูแลผิวหน้ายังไงให้ มีสุขภาพดี สามารถใช้อายุ สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของเขาได้ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ เจอกับผมโสภาขึมทองจันทร์นั่นเองนะครับ เจอกันวันนี้ครับ เราจะมา ดูผู้ชายแต่งหน้ากันนั่นเองนะครับ ครับผมวันๆนะครับ ก่อนที่จะไปข้างนอกหรือว่าก่อนที่จะแต่งหน้าทุกครั้งนะครับ ก็จะมีการทำความสะอาดบนใบหน้านั่นเองนะครับ ก็คืออาบน้ำล้างหน้า แล้วก็ตามด้วยนะฮะ ตามด้วยนะครับของผมนะฮะ จะใช้เป็น เซรั่ม Water Oil นั่นเองนะครับ Water Oil นะฮะ หลายๆท่านนะครับ บางคนเขาก็แปะใส่หน้าไปเลยนะฮะ แต่ของผมก็คือจะใส่บนฝ่ามือก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Water Oil ที่เป็นครีม น้ำผสมในน้ำมันนั่นเองนะครับ เขาจะสามารถล็อกความชุ่มชื่นไว้กับ ผิวหน้าเราได้ยาวนานสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จะทำให้หน้าเรามีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา เหมาะสำหรับพื้นผิวทุกสภาพผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ามัน หน้าไม่มัน ก็สามารถที่จะใช้ได้นั่นเองนะครับ เขาสามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ประกันผิวของเราได้นั่นเองนะครับ ก็ตามด้วย กันแดดนั่นเองนะครับ พี เอส ห้าสิบ บวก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 นั่นเองนะครับ จัดครับผม กันแดดนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเราจะไม่ใส่เยอะนะฮะ ถ้าใส่เยอะก็ทำให้หน้าลอยนะฮะ ดูนะฮะ ละเลงครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่ากันแดดของเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นทา กลางวันหรือกลางคืนนะฮะ สามารถที่จะ ทาได้หมดนะฮะ แนะนำนะครับว่าไม่ควรใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะจะทำให้หน้าเราลอยนั่นเองนะฮะ ใส่เท่านี้ก็หล่อแล้วฮะ แต่วันนี้ครับ แต่วันนี้ผมมีของใหม่มาลองนั่นเองนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ แป้งรัน นะครับ ของ เป็นช่างแต่งหน้าของชมพู่ที่เป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทเวลเรานั่นเองนะครับ ผมก็ได้มาทดลองใช้หนึ่งตลับนั่นเองนะครับ แป้งรัน เปิดครับ เปิด เปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งฟองน้ำแล้วก็ตัวเนื้อแป้งนะฮะ แป้ง อัดก้อนนั่นเองนะฮะ ครับ นี่คือครั้งแรกนะฮะ ที่จะทดลองใช้ดูนะครับ นี่ยังไม่ โดนเนื้อแป้งเลย ลุยครับ ก็พากันยังไงกันไม่รู้นะ ก็ลองดูฮะ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ แต่งหน้า นะครับต้องบอกว่า เอ่อการแต่งหน้านะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้ ลุ่มหลงในตัวเองนะครับ บอกว่าหล่อหล่อนั่นเองนะฮะ <laughs> ครับผมก็ยังไม่พอแล้วครับสำหรับการแต่งหน้าในวันนี้ หลังจากที่หน้าตาเสร็จแล้วก็ยังไม่พอครับ ก็ยังเหลืออีกทรงผมนั่นเองนะครับ ทรงผมนี่ต้องบอกเลยครับว่าบ้านๆมากเลยครับ ก็คือ มีเจล ครับผมวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถึงจะเป็นผู้ชายนะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าตานั้นก็ต้องมาก่อนนะฮะหนึ่งแล้วก็คือ หน้าตานั้นคือประตูบ้านเอ้าชิบหายแล้วกู สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกคำว่าบ๊ายบายครับเพื่อนๆแล้วเจอกันในวันหน้านะฮะ สวัสดีเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันในสภาพนี้อีกแล้ว <laughs> เจอกันในสภาพนี้อีกแล้วเนาะ ก็ที่อยู่ในสภาพนี้ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะฮะทำความสะอาดอะไรใบหน้าพร้อมทั้งร่างกายเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ ถึงเวลา ต่อเติมนะฮะ ถึงเวลาต่อเติมในส่วนของ ความ ดูดีพูดง่ายๆเนาะถ้าเป็นผู้ชายเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คงจะเป็นเพิ่มความสวยงามให้กับ สรีระพร้อมทั้งหน้าตานั่นเองนะครับสวัสดีครับเพื่อนคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายกันได้นะครับว่าเพื่อนๆนั้นอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาไม่มากไม่น้อยเนาะเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะ ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจหรือว่าหรือว่าหน้าที่ ที่ต้องทำนั่นเองเนาะ ครับผมแต่ก่อนที่จะออกไปไหนมาไหนนะครับวันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ถ้าออกไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรกันหน้าตาเลยยังไงก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าไม่มีความมั่นใจเลยนะฮะ ไม่มีความมั่นใจเลย ครับผมก็ ตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มก่อนที่จะเราจะแต่งหน้านะครับก็ต้องผ่านการบำรุงนั่นเองนะฮะ การบำรุงของผมนั้นก็จะมีตัวนี้นะฮะเป็นตัวน้ำตบที่มีส่วนผสมของทับทิมนั่นเองนะฮะน้ำตบ แต่ชื่อเรียกของภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้หรอกครับคือเอาเต็มๆนี่แหละภาษาไทยล้วนๆหรือไม่ก็ผสมภาษาลาวเข้าไปเนาะ <laughs> เป็นทับทิมนั่นเองนะฮะ เป็นสารสกัดที่มาจากทับทิมนะฮะที่จะสามารถช่วย บำรุง และฟื้นฟู สภาพผิวของเรานั้นให้มีความนุ่มชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่า เป็น ครีมบำรุงผิวที่ ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วการันตีได้นะครับคุณจะรู้สึกดีตั้งแต่ สามวันแรกที่คุณใช้นั่นเองนะครับคุณจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง อันนี้เรามั่นใจครับในผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในมือนั่นเองนะครับ ผลิตของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ได้มาจากผลิตภัณฑ์ไก่กามาจากไหนนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานั้นถูกผลิตมาจาก เอส แอล ซี Interlab นั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งแล้ววันนี้ทำไมถึงได้ เอส แอล ซี Interlab นะฮะเพราะเราเป็นเจ้าของโรงงานด้วยตัวของเราเองนั่นเองนะครับ ของเราอยู่ในเครือนะฮะมีอยู่หลายหลายบริษัทนะฮะ มีทั้ง Hair Clinic มี เอส แอล ซี Clinic แล้วก็มี เอส แอล ซี Group เอส แอล ซี Group นะฮะแล้วก็ยังมีไม่พอนะครับก็ยังมีคลินิก ที่ใช้ปลูกผมหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศัลยกรรมก็ตามแต่นะครับแล้วทีนี้ เอส แอล ซี Group ของเรานั้น คือโรงงานที่ผลิตสินค้าพวกนี้ ให้กับ แบรนด์ที่ผมพูดไป ในข้างต้นที่ผ่านมานี้ก็คือในแบรนด์ของ เอส แอล ซี นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เพราะเราถึงเชื่อมั่นใน ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นว่า ดีขนาดไหนและดียังไงนั่นเองนะครับเพราะเราคือชั้นนำ ของโลก <laughs> ประมาณนั้นก็ว่าได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราได้พบและสัมผัสด้วยตัวของเราเองนะฮะแล้วอย่างหนึ่งก็การันตีด้วยการใช้ของ หลายๆคนที่ผ่านแบรนด์ดังๆมาเขาก็การันตีว่า ไม่มีอันไหนที่จะสามารถเทียบเท่าอันนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องลองจริงไหมครับครับผมหลังจากผ่านการบำรุงด้วยน้ำตบไปแล้วนะครับทีนี้ก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะบำรุงด้วยตัวนี้ฮะเซรั่ม Water Oil นั่นเองนะครับเป็น น้ำผสมน้ำมันนั่นเอง น้ำผสมน้ำมันแต่กลายเป็นเนื้อเดียวนะครับสีทองเหลืองอร่ามเลยทีเดียวนะฮะเหมือนไข่มุกเนาะ วันนี้นะครับถ้าคิดจะ ดูแลตัวเองก็ ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าวันนี้เราโปะแต่เครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นครีม ซะส่วนใหญ่แต่เราไม่เคยที่จะ บำรุงหรือว่าฟื้นฟูเขาให้มีสุขภาพดีนั้น ถือว่าคุณพลาดอย่างใหญ่หลวงนะฮะ วันนี้คุณคิดที่จะแต่งหน้าทาแป้งอะไรก็ตามแต่นะฮะ คุณควร ดูแลและรักษาช่วยฟื้นฟูเขา ด้วยนะฮะ เพราะวันนี้เราจะสวยจะดูดีได้อย่างยาวนานนั้นคือเราต้องดูแลเขาด้วยนั่นเองนะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆที่รู้จักผมนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในแวดวงแถวนี้หรือว่าในแวดวง Facebook นะฮะก็คงจะรู้ว่า หน้าตาของผมนั้น ไม่ได้โม้นะฮะดูดีอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับแม้กระทั่งตอนตื่นนอนเนาะ <laughs> ครับผม หลังจากที่บำรุงไปแล้วตอนนี้เราก็มาเริ่มด้วยครีมนะฮะ ของผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นครีมกันแดดนะครับ ครีมกันแดดก็เป็นของแบรนด์เราเอง แบรนด์ของเราเองนะครับ ก็คือแบรนด์ไม้นะฮะ แบรนด์ไม้ของเราจะเป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะ ใช้ดีมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าบางครั้งบางคนนะครับ ไม่ใช่บางครั้งบางคนนะ ผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ชอบ การแต่งหน้าสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้น คุณแค่ใช้ตัวบำรุงเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ทา ครีมกันแดดตัวนี้เข้าไป คุณก็สามารถที่จะทำให้หน้าตาของคุณนั้น สว่างเหมือนไฟชีนอนนั่นเองนะ ครับผมหลังจากที่โปะครีมกันแดดไปแล้วก็ยังไม่พอนะครับสำหรับตัวผมเองผมยังใช้ตัวนี้ด้วยนะฮะก็คือ Run X Well นั่นเองนะครับ ก็เป็นแป้งรันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในแบรนด์ของเรานั่นเองนะครับ อยู่ในแบรนด์ Well นะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าคอนเซปต์ของเขานั้นตบทีเดียวก็เอาอยู่นะฮะก็คือ ตบทีเดียวคืออะไรนะฮะไม่ใช่ว่าป้ายๆทีเดียวแล้วก็ไม่ทั่วใบหน้านะ คือ ตบทีเดียวนี้ความหมายคือวันเนี้ยในระหว่างวันเนี่ยคือเราไม่ต้องเติมนะฮะก็คือเราตบแค่นี้พอ สำหรับคุณผู้หญิงท่านใดท่านใดนะครับที่ชอบ พกเครื่องสำอางเยอะๆเต็มกระโปรงกระเป๋าเนาะ วันนี้ปัญหานั้นถูกแก้ไขแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ แป้งรัน X Well ของเรานั่นเองนะครับ ของเขานะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าติดทนนานแล้วไม่มีคำว่าเยิ้มแต่อย่างใดนะฮะคำว่าเยิ้มเยิ้มคือเยิ้มอะไร เยิ้มคือเวลา คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว ฮะ แล้วเหงื่อออกพอเหงื่อไหลใครย้อยลงมานะฮะ คุณก็จะเห็นเลยครับเป็นคราบแป้ง ที่หยดลงมาใต้คางของคุณ ส่วนที่เหลือไว้บนใบหน้านะครับก็คือ รอยเหงื่อนั่นเองนะครับ แต่ของเรานะครับต้องบอกเลยนะว่า ปัญหานั้นของคุณถูกแก้ไขแล้ว ด้วย Run X Well นั่นเองนะครับ ตลับสีดำนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมตลับสีดำ ส่วนเรื่องของราคาหรือว่าโปรโมชั่นนั้นสามารถ ติดต่อมาได้นะครับ หลังไมค์สามารถพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ คุณอยากจะลองกินลองใช้ กินใช้ยังไงถึงจะได้ราคาถูกที่สุดและของดีที่สุด ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมโสภาขึมทองจันทร์ยินดี ให้คำปรึกษากับทุกท่านนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับของเวลเรานะฮะ เกี่ยวกับของเวลเรา ผมยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนั่นเองนะครับ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การบำรุงหรือการดูแลผิวหน้ายังไงให้ มีสุขภาพดี สามารถใช้อายุ สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของเขาได้ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นั่นเองนะครับ ครับผมการแต่งหน้าผู้ชายก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าว่าเวลาออกการออกงานอีกทีหนึ่งก็จัดเต็มกว่านี้นะฮะ ครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์มีค่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่า เพื่อนๆคนไหนเจอ คนที่คุณหวังดีกับเขาและห่วงเขาอยากให้เขาดูดีนะครับ สามารถที่จะ ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้เขา ส่วนสนใจไม่สนใจนั้นมันก็เรื่องของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่วันนี้ครับต้องบอกตรงๆเลยว่าทางเรานั้น มอบสิทธิพิเศษสำหรับคุณที่ต้องการอยากจะ ทดลองใช้สินค้าเรานะครับ สิทธิพิเศษอีกมากมายรอคุณอยู่นะครับ วันนี้นอกจากคุณจะดูดีแล้วยังไม่พอนะครับ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีกับการดูดีในครั้งนี้นะฮะอย่าลืมติดต่อมานะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ครับ ผมโสภาขึมทองจันทร์ต้องบอกว่า บายบายครับเพื่อนๆแล้วเจอกันในรอบหน้านะฮะ